ดาวหางฮัลเลย์เป็นดาวหางที่มีวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ และมีคาบการโคจรเป็นเวลา เจ็ดสิบห้า ปี ดาวหางฮัลเลย์มีการปรากฏตัวครั้งล่าสุดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่รักคู่หนึ่งให้คำมั่นสัญญากันว่าจะคบกันเป็นเวลา หนึ่งหมื่น วัน เพื่อรอดูดาวหางฮัลเลย์ด้วยกัน หลังจากนั้นก็จะเลิกลากันทันที ถ้าดาวหางฮัลเลย์จะปรากฏตัวครั้งต่อไปในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม มาดูวิธีคิดหาคำตอบในคำถามแต่ละข้อกัน คำถามข้อที่หนึ่ง ดาวหางจะเข้าใกล้โลกในปีคศใด ก็จะเป็น สองห้าสองเก้า บวก เจ็ดสิบห้า เท่ากับ สองหกศูนย์สี่ แปลงพศให้เป็นคศโดยการนำเอา ห้าสี่สาม ไปลบออก ได้คำตอบคือคศสองศูนย์หกหนึ่ง คำถามถัดไป คู่รักจะได้ดูดาวหางนี้หรือไม่ ขั้นแรกให้วาดไทม์ไลน์เพื่อเราจะได้เห็นภาพได้อย่างชัดเจน แล้วเราจะมาหาว่า สิบ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ห่างจากวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองหกศูนย์สี่ เป็นระยะเวลากี่วัน โดยการเพิ่มจุดอ้างอิงในวันที่ สิบ กรกฎาคม จะเห็นว่า สิบ กรกฎาคม สองหกศูนย์สี่ ห่างจาก สิบ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด น่ะ เป็นระยะเวลา สามสิบเจ็ด ปี แปลงจากจำนวนปีให้เป็นจำนวนวันโดยการนำเอา สามร้อยหกสิบห้าจุดสองห้า ไปคูณ และอย่าลืมระยะห่างระหว่าง สิบ กรกฎาคม ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม ซึ่งมีระยะห่างทั้งหมด สิบแปด วัน นำมาบวกกันก็จะได้จำนวนวันทั้งหมด ตอนนี้ก็จะหาคำตอบข้อที่สองได้แล้ว ก็คือคู่รักคู่นี้จะไม่ได้ดูดาวหาง เพราะว่าจะเลิกกันก่อน เอา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบสองจุดสองห้า ลบ หนึ่งหมื่น ก็จะได้เป็น สามพันห้าร้อยสามสิบสองจุดสองห้า วัน นำค่านี้ไปหาร สามร้อยหกสิบห้าจุดสองห้า เพื่อแปลงเป็นจำนวนปี ได้ค่าเท่ากับ เก้าจุดหกเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ด ปี และนำเลขหลังทศนิยมน่ะไปคูณกับ สามร้อยหกสิบห้าจุดสองห้า เพื่อแปลงให้เป็นจำนวนวัน ก็จะได้คำตอบว่าเลิกกันก่อนเป็นระยะเวลา เก้า ปีกับอีก สองร้อยสี่สิบห้า วัน